วิธีการเรียกรถนะครับ วิธีแรกนะครับ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา กดขึ้น แล้วก็ไปที่ Contact นะครับ ขวาบน ไปที่ Mechanic
You're through to your garage. You need me to bring you a ride?
แล้วก็เลือกนะครับ ลงรถของเรา ผมเลือกลงรถอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก Turismo R ที่ผมใช้ ประจำ
I'll get there as soon as I can.
เทคนิคนะครับ คือสมมุติว่าเราอยู่ใกล้ๆกับถนนให้เราหันมุมกล้องมาอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนะครับ แล้วรถมันจะมาอยู่ใกล้ๆ นี่รถมาแล้ว วิธีกดกลับเข้าไปนะครับ ก็ไปกด interaction menu ขึ้นมา แล้วก็ไป vehicle นะครับ แล้วก็ return วิธีที่2นะครับ ก็คือไปที่ interaction menu กด vehicle แล้วก็กด request แต่ตอนนี้มันติด cooldown อยู่นะฮะ มันจะเรียกไม่ได้ มันจะต้องติด cooldown วิธีเรียกเรือดำน้ำนะครับ จะแตกต่างกัน อันนี้ก็คือเรียกได้ทั้ง MOC Galaxy Super Yacht นะครับ เรือยอชต์นะครับ Avenger แล้วก็รถเทราไบต์ แล้วก็เรือดำน้ำ วิธีจะเหมือนกันนะครับ คือต้องเข้ามาที่ Service แล้วก็ Request Kostaka นะครับ แล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว มันจะเรือดำน้ำมันจะมาอยู่ที่ทะเลตรงที่ใกล้ที่เราที่สุดนะครับ คราวนี้เราจะเรียก Sparrow นะครับ ก็ไปที่ Service ครับ แล้วก็โปรแกรมไปที่ Kostaka แล้วก็ Request Vehicle นะครับ เป็น Sparrow นะครับ เป็นฮอนะครับ เป็นฮอที่เก็บอยู่ในเรือดำน้ำ Kostaka กดปุ๊บมาเลย วิธี Return ก็เหมือนกัน ไปที่ Service ครับ Kostaka Return Option ครับ แล้วก็ return Moon Pool vehicle to Kostaka นะครับ ปึ๊บ ไปเลย หายไปเลย คราวนี้ผมจะลองเรียกรถอันเดิมนะครับ Turismo R นะ โดยการที่หันมุมกล้องไปที่ถนนนะครับ ดูนะครับ รถมันจะไม่อยู่ มันจะไม่สปอนอยู่ตรงหน้า มันจะอยู่ไกลมากขึ้น Vehicle ครับ Request personal vehicle personal vehicle ก็คือ Turismo R คันเมื่อกี้นี้ครับ สีขาว รถสปอร์ตสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่อยู่หน้า มันจะไปอยู่ไกล มันจะอยู่ตรงนู้น นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมต้องหันหลัง หันมุมกล้อง หันหลังให้กับถนนนะครับ คราวนี้ return ครับ แต่ return กดตรงไหนก็ได้ return ก็เหมือนกันครับ เหมือนเมื่อกี้นี้ นี่ หายไป วิธีเรียก MK2 หรือ Oppressor Mark II นะครับ รถมอเตอร์ไซค์บินนะครับ ก็เหมือนกันครับ เราก็เรียกจาก mechanic ก็ได้ ถ้าเราเรียกจาก mechanic ก่อนแล้ว1ครั้งนะครับ เราก็สามารถไปที่เรียกที่ vehicle ได้
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Oppressor Mark II ครับ จะเห็นว่าผมยังติด cooldown อยู่นะครับ นี่ 22 วิยังเรียกไม่ได้ครับ
Okay, I got stuff to
เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียก เราต้องวางแผนดีๆครับ ก็ต้องรอ ตอนนี้ก็ต้องรอครับ วิธีการเรียกเทเลไบต์ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เข้าที่ Interaction Menu แล้วก็มาที่ Service Terrorbyte แต่รถ Terrorbyte จะไม่มาอยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะมีที่จอดเฉพาะของมัน เนื่องจากมันคันมันใหญ่ นี่นะครับ ตอนนี้เรียกเรือดำน้ำอยู่นะครับ ไม่สามารถเรียกรถเทเลไบต์ได้ เพราะฉะนั้นผมต้อง return เรือดำน้ำ Kostaka ก่อน รอครับ ลองเรียก Oppressor Mark II ก่อน ระหว่างรอ
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. It's on the way.
ปกติแล้วถ้าเรายังไม่มีเทราไบต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์บิน Oppressor Mark II จะอยู่ที่ Clubhouse หรือว่าที่โรงรถที่เราเอาไปอยู่นะครับ นี่ครับ ผมหันหน้า หันบนมุมกล้องอยู่ตรงข้ามกับถนนนะครับ นี่ Oppressor Mark II จะมาอยู่ใกล้ๆเลย บางครั้งเวลาเราอยู่ห่างๆจากถนนมากๆ เราจะไม่สามารถเรียกรถได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเรียกได้ ถ้าเรียกไม่ได้มันจะโชว์ครับว่าเราอยู่ห่างเกินไป คราวนี้ คืนเรือดำน้ำKostakaไปแล้วนะครับ มาลองเรียกเทราไบต์นะครับ เข้า Interaction Menu Service แล้วก็เทราไบต์นะครับ แล้วก็มา Request เทราไบต์นี่ครับ สังเกตนะครับ ผมเปลี่ยนมุมกล้องอยู่ตรงข้ามกับถนน คือไม่เห็นถนน ห้ามเห็นถนนนะครับ แต่รถเทราไบต์ก็ไม่มาอยู่ใกล้อยู่ดี มันจะต้องมีพื้นที่ให้มันจอดนะครับ เทราไบต์นี่มันมาอยู่นี่ครับ
Hi, I'm Jock Cranley, former Vinewood stuntman, actor, and now highly qualified candidate for governor.
รถมอเตอร์ไซค์บิน สามารถเข้าไปแต่ง
I hate immigrants.
<laughs> แล้วก
Ladies, the thing is, at least you know I'm a
ดเข้าด้วย นะครับ กด E นะครับ ถ้าเป็น PlayStation 4 ก็กด
Most people fall in love with a politician.
ปุ่ม D-pad ขวานะครับ นี่เข้ามาแล้ว วิธีเลือกเรือยาง Dinghy ก็เหมือนกันนะครับ ไปที่ Service Kostaka แล้วก็ Request Dinghy นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะหันหลัง หันมุมกล้อง ไปอีกทางนะครับ ไปทางตรงข้ามที่เราต้องการที่ จะให้พาหนะเรา ออกมา ปึ๊บ นี่ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เก็บนะครับ เหมือนกัน ไปที่ Kostaka return Return Dinghy to storage นะครับ ปึ๊บ หายไป คราวนี้ผมจะลองเรียก ลองดูทดสอบดูนะครับ ยืนที่เดิมเลย เรียก Dinghy ออกมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะไม่อยู่ในมุมกล้องของเรา มันจะไปอยู่ไกลๆ เราก็จะต้องวิ่งไกลกว่าเดิม